สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนแล้วนี่เราก็มาต่อกันนะครับกับมังงะที่มีชื่อว่า Mother parasite เล่มที่ 9 นะครับเล่มนี้จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆน้องๆไปรับชมรับฟังกันได้เลย ตอนที่ 38 ริกาเนี่ยก็ยืนตากผ้าด้วยความโมโห และก็แต่ร้องตะโกนว่ากล้าได้ยังไงถึงมาเอาเรียวตะลูกชายของเธอไป ซึ่งข้อความพวกนี้เธอเนี่ยต้องการส่งถึงมิกิทั้งนั้น เรียวตะเนี่ยก็ถึงกับหยุดเดิน หลังจากที่มิกิกล่าวขอบคุณที่ทำให้ฝันของเธอเนี่ยเป็นจริง เขาหันไปถามเธอว่าความฝันของเธอคืออะไร และเธอเนี่ยก็ได้เล่าว่าเธออยากเป็นใครสักคนมาตลอด คนที่มีความหมายต่อใครบางคน และเป็นคนที่ร่างกายต้องการใครบางคน แต่ที่ผ่านมาเธอต้องอาศัยอยู่คนเดียวมาตลอด มันเลยทำให้เธอเนี่ยดีใจมากที่ได้เป็นแม่ของเขาถึง2ครั้ง แม้ว่าทั้งหมดนี้จะเป็นแค่เรื่องหลอกลวงที่เขาสร้างขึ้นมาก็ตาม แต่ว่าเธอก็ไม่เสียใจ ดังนั้นไม่ว่าเขาจะทำอะไรเธอเนี่ยก็ยินดี เพราะมันยังคงฟังดูดีไม่น้อยที่จะตายในฐานะแม่ของเขาพอได้ฟังอย่างนั้นเรียวตาเนี่ยก็ยิ้มออกมาก่อนจะพุ่งเข้าไปบีบคอของเธอไว้ ระหว่างนั้นก็คิดว่าการที่เธอตัดสินใจแบบนี้ เป็นเพราะว่ามันหนักดีต่อเธอ ซึ่งเขาก็คิดว่าเธอต้องการใครสักคน เพื่อจะมาเติมเต็มชีวิต และตอนนี้มันเนี่ยก็ไม่แฟร์ถ้าหากเธอได้มันแล้ว และก็จะมาทิ้งเขาไปเป็นเวลาเกือบนาทีที่เขาได้บีบคอเธอไว้แบบนั้น จนเธอน่ะหมดสติก่อนที่เขาจะออกจากบ้านไปเช้าวันต่อมามิกิเนี่ยก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็พบโน้ตที่วางไว้ มันคือจดหมายที่เรียวตะเขียนไว้ว่าจะไม่ฆ่าเธอ แต่อยากให้เธอมีความสุขกับการอยู่คนเดียวแทน พอเห็นอย่างนั้นเธอก็รีบออกจากบ้านเพื่อจะไปตามหาเขาทันที ซึ่งตลอดเวลานั้นเรียวตะเนี่ยก็จะมองดูเธออยู่ พร้อมกับคิดว่ามันคือวิธีการจัดการเธออย่างถูกต้อง เธอยอมตายเพื่อจะได้ไม่ต้องอยู่คนเดียว ซึ่งเขาเนี่ยก็ไม่เข้าใจมันนัก ดังนั้นเขาจะเป็นคนทรมานเธอด้วยการให้เธอเนี่ยอยู่คนเดียว มิกิเนี่ยก็ตัดสินใจไปตามหาเรียวตะที่บ้านของริกาและเธอเนี่ยก็ได้เจอกับริการะหว่างทาง ซึ่งในตอนนั้นริกาเนี่ยก็พึมพำเบาๆ อยู่ตลอดเวลาว่ากล้าดียังไง ในตอนนั้นเองมิกิเนี่ยก็ตะโกนเรียกเธอไว้พร้อมกับถามว่าเรียวตะอยู่บ้านของเธอไหม ซึ่งพอเห็นอย่างนั้นเนี่ยก็ยกมือขึ้นตบทันที แต่มิกิเนี่ยก็ยกมือขึ้นได้ทัน ก็เลยใช้มืออีกข้างน่ะโจมตี แต่มิกิเนี่ยก็กันได้ เธอก็เลยถามไปว่าทำไมเรียวตะถึงอยู่กับเธอ ทั้งๆที่มิกิเนี่ยได้ขโมยเข้าไปแล้ว จากนั้นเธอเนี่ยก็ลงมือทำร้ายมิกิจนต้องคลานหนี ระหว่างนั้นก็ต่อว่าสารพัดเกี่ยวกับสิ่งที่ทำกับเรียวตะลงไป ในขณะเดียวกันมิกิเนี่ยก็คิดว่าจะต้องตามหาเรียวตะให้เจอ เพื่อจะขอโทษเขา จนทำให้ไม่รู้ว่าริกาเนี่ยกำลังพูดอะไรอยู่ แต่ว่าสุดท้ายเธอเนี่ยก็เข้าใจในตอนที่ริกาเนี่ยบอกว่าถ้าไม่มีเรียวตะเธอก็ไม่สามารถจะเป็นแม่ที่ดีได้ ประโยคนั้นก็ทำให้มิกิเนี่ยเข้าใจว่าริกาเนี่ยกำลังเป็นเหมือนกับเธอในตอนนั้น เธอเริ่มเปรียบเทียบตัวเองกับครอบครัวคนรอบข้าง จนทำให้เธอเนี่ยสูญเสียความมั่นใจและก็เริ่มวิตกกังวล สุดท้ายเนี่ยก็เลิกรักตัวเอง และก็ทำการยึดมั่นในการเป็นแม่ที่ดีเนี่ยยากขึ้น และก่อนจะรู้ตัว เธอก็กลายเป็นคนที่เห็นแก่ตัวไปแล้ว เลยไม่ค่อยแปลกใจที่ทั้งเธอและก็ริกาน่ะจะกลายเป็นคนที่ทำให้เรียวตาน่ะโดดเดี่ยว พอคิดได้อย่างนั้นเธอก็ขอโทษเรียวตาในใจ ก่อนจะบอกริกาไปว่าเธอไม่สามารถจะทิ้งเขาได้ นั่นก็เป็นเพราะว่าเธอเป็นแม่ของเขา ว่าแล้วก็ผลักริกาออกแล้วก็ลุกขึ้นยืนอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นก็บอกว่าเธอไม่สามารถจะตายในตอนนี้ได้ เพราะว่าต้องตามหาเขาให้เจอก่อน และก็กอดเขาไว้เพื่อจะไม่ให้เขาน่ะต้องเหงาอีกต่อไป ริกาได้ยินอย่างนั้นนะก็หยิบมีดขึ้นมาจากกระเป๋าแล้วก็บอกว่า มิกิไม่ใช่แม่ของเขาแต่เป็นเธอต่างหากตอนที่ 39เรียวตะไม่เคยมองเห็นอะไรที่พิเศษจากตัวของมิกิเลยเธอไม่มีความเป็นแม่เลยด้วยซ้ำแต่เพราะว่าตอนนั้นเขาเบื่อแม่ของตัวเองถึงดึงเธอเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งถึงเธอจะทำหน้าที่แม่ได้อย่างตื้นเขินจนดูเหมือนกับเป็นการเล่นเกมก็ตามแต่เขาก็รู้ว่ามันคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เธอน่ะทำได้นั่นก็เพราะว่าเธอไม่เคยมีลูกมาก่อนและก็ด้วยเหตุผลนั้นก็ทำให้เขาน่ะตัดเธอออกโดยที่ไม่มีความลังเลอะไรเลยซึ่งในตอนนี้เขาก็ทำได้เพียงแค่ยืนมองเธอถูกริกะทำร้ายอยู่เงียบๆในขณะเดียวกันริกะก็ตะโกนใส่มิกิไม่หยุดว่ามิกิไม่ใช่แม่ของเรียวตะนั่นก็เป็นเพราะว่ามิกิน่ะตบหน้าเธอในซูเปอร์มาร์เก็ตบุกเข้าไปในบ้านของเธอแล้วก็บีบคอของเธอไหนจะเรื่องที่มิกิเอาแต่หลับตลอดเวลาที่เรียวตะอยู่โรงพยาบาลด้วยแถมมิกิเนี่ยก็ยังยอมแพ้เรื่องของเรียวตะและก็แนะนำให้เขามาเป็นลูกบุญธรรมของเธอทั้งหมดนี้ไม่มีส่วนไหนเลยที่บ่งบอกว่ามิกิจะเป็นแม่ได้ว่าแล้วเนี่ยก็พุ่งเข้าไปคร่อมมิกิเอาไว้บนพื้นก่อนจะบอกว่าจะให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งในการบอกว่าใครคือแม่ของเรียวตะกันแน่ด้วยความกลัวมิกิเนี่ยก็ตัดสินใจบอกไปว่าริกาน่ะคือแม่ของเรียวตะแต่ว่าในตอนที่เธอเนี่ยกำลังจะพูดคำนั้นออกมาคำว่าแม่ที่เขาเรียกเธอเนี่ยก็วิ่งเข้ามาในหัวจนเธอเนี่ยพูดไม่ออกสุดท้ายเธอเนี่ยก็บอกไปว่าไม่ว่าคนอื่นเนี่ยจะคิดยังไงแต่ว่าเธอเนี่ยก็ยังคงเป็นแม่ของเรียวตะอยู่ดีพอได้ยินอย่างนั้นริกาเนี่ยก็นิ่งไปพักหนึ่งก่อนที่ใบหน้าจะเปลี่ยนเป็นความโกรธและก็ตั้งใจจะใช้มีดแทงเธอซึ่งในตอนนั้นคนที่จอดรถดูก็ลงมาเพื่อหวังจะห้ามแต่ว่าก็ไม่ทันได้ก้าวไปไหนเรียวตะก็เข้ามาซะก่อนเขาได้ห้ามทั้งสองคนเอาไว้พร้อมกับบอกว่ามิกิน่ะไม่มีทางจะเป็นแม่ของเขาได้ซึ่งพอริกาเห็นเขาแบบนั้นเนี่ยก็รีบเก็บมีดทันทีเรียวตะเนี่ยก็เดินไปหาเจ้าของรถคันนั้นก่อนจะกล่าวขอโทษที่แม่ทั้งสองของเขาน่ะทำให้ต้องตกใจแต่ว่าก็ไม่ต้องกังวลไปเพราะว่าเขาจะเคลียร์ทางเดินรถต่อเองซึ่งพอบอกไปอย่างนั้นเจ้าของรถก็ขับออกไปจากนั้นเรียวตะก็กลับไปหาริกาและก็มิกิที่รออยู่ซึ่งพอไปถึงริกาเนี่ยก็พยายามจะบอกว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้นมันคือการป้องกันตัวหลังจากนั้นเขาก็พุ่งเข้าไปจับมือของเธอไว้พร้อมกับบอกว่าไม่เป็นไรและก็ขอบคุณที่ทำแบบนี้ซึ่งนั่นก็สร้างความแปลกใจให้กับแม่ทั้งสองคนอย่างมากเขาเนี่ยก็เลยเริ่มเล่าต่อว่าตลอดระยะเวลา2 สัปดาห์ที่ผ่านมาน่ะมันไม่ได้มีอะไรนอกเหนือจากความเสียใจของเขาเพราะมิกิเอาแต่เพิกเฉยในตอนที่เขาอยู่บ้านแถมก็ยังไม่เคยให้เขาเนี่ยเรียกว่าแม่ด้วยและถึงแม้ว่าจะพาเขาไปเที่ยวสวนสนุกและก็พิพิธภัณฑ์แต่ว่าเธอเนี่ยก็ยังคงเย็นชาต่อเขาเสมอซึ่งมันก็ทำให้เขาได้เข้าใจแล้วว่าสำหรับเขามีแม่คนเดียวก็พอแล้วและมันก็จะเป็นใครไม่ได้นอกจากริกาหลังจากที่เขาพูดจบริกาก็เป็นลมไปทันทีเขาก็เลยเข้าไปบอกขอโทษก่อนจะพยุงตัวเธอเนี่ยขึ้นมาเพื่อจะกลับบ้านพอมิกิเห็นอย่างนั้นก็ขวางเรียวตะไว้แต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่หยุดเพียงแค่กล่าวขอโทษที่ทำให้เธอเนี่ยต้องอับอายไม่ว่ายังไงเขาก็ยังอยากจะให้เธอเนี่ยใช้ชีวิตตัวคนเดียวให้มีความสุขเหมือนอย่างที่เขาเนี่ยเขียนไว้ก็พอแม้เขาจะบอกไปอย่างนั้นแต่ว่าเธอเนี่ยก็วิ่งเข้าไปและก็ดึงเขาไว้พร้อมกับบอกว่าอย่าไปกับริกาเพราะเธอเนี่ยเชื่อว่ามันจะทำให้เขาไม่มีความสุขและก็อย่างหนึ่งเธอไม่สามารถจะปล่อยเขาไปได้พอได้ยินอย่างนั้นเขาก็สะบัดเธอจนล้มลงไปแต่ว่าเธอเนี่ยก็ยังคงกอดขาเขาไว้พร้อมกับบอกว่าถึงเขาจะไม่ต้องการเธอต่อไปแล้วก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเขานั้นไม่ควรจะไปกับริกาเพราะเขาต้องการคนที่คอยใส่ใจพูดยังไม่ทันจบเขานั้นก็สลัดเธอออกไปจนทำให้เธอเนี่ยไปนอนกองกับพื้นแต่ว่าถึงจะเป็นอย่างนั้นเธอก็คุกเข่ากอดเขาไว้พร้อมกับขอร้องว่าจะทำแบบนี้เพราะถ้าเขาไปกับริกามันจะทำให้เขาเหงายิ่งกว่าเดิมซึ่งเธอก็ไม่สามารถจะให้เรื่องนั้นเกิดขึ้นได้เรียวตาเนี่ยก็เลยเงียบไปพักหนึ่งก่อนจะบอกว่าเธอยังไม่เข้าใจทั้งหมดเกี่ยวกับเขานั่นก็เพราะว่าเธอมองเขาเป็นแค่เด็กที่ไม่สามารถอยู่คนเดียวได้ทั้งที่ความจริงแล้วมันไม่ใช่และต่อให้เขาจะเป็นอย่างนั้นจริงเขาก็ไม่ยอมถูกทิ้งไว้คนเดียวนั่นก็เพราะว่าเมื่อนานมาแล้วมีแม่คนหนึ่งทิ้งลูกชายไว้ตัวคนเดียวข้างถนน ซึ่งก็เป็นสาเหตุที่เขาไม่ไว้ใจเธอเพราะไม่มีใครในโลกนี้ที่เขาเกลียดไปมากกว่าแม่อีกแล้วหลังจากที่พูดไปอย่างนั้นเขาก็นึกบางอย่างขึ้นมาได้ก็เลยบอกไปว่าก็แค่ล้อเล่นเท่านั้นเพราะเนื้อหาทั้งหมดที่เขาพูดมานี้ก็เพียงเพื่อจะบอกเธอว่าเขานั้นไล่เธอออกจากตำแหน่งแม่แล้วจากนั้นก็พยุงริกะออกไปแต่ว่ามิกิเนี่ยก็ยังตะโกนเรียกอีกว่าถ้าเขาเกลียดเธอจากใจจริงแล้วก็ทำไมถึงช่วยเธอไว้แต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่พูดอะไรต่อเขาไม่รู้ว่าเธอเนี่ยพูดถึงอะไรก็เลยหันกลับไปบอกว่าเขาจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรในเมื่อเขาไม่เคยอยากจะช่วยเธอเลยสักนิดเธอเนี่ยไม่ได้ยินคำตอบของเขาเพียงแค่บอกว่าถ้าเบื่อเหงาก็สามารถกลับมาหาเธอได้ตลอดเวลาเพราะว่าเธอเองก็รอเขาอยู่เช่นกันตอนที่ 40 เป็นเวลากว่า3 เดือนแล้วที่เรียวตะมาอาศัยอยู่กับริกะถาวรซึ่งในวันนี้เขาก็ได้ไปถ่ายรูปครอบครัวพร้อมกับเธอในระหว่างนั้นเธอก็ได้บอกเขาว่าเธอมีความสุขมากที่เขากลับมาหาเธอทั้งสองคนก็ต่างมองหน้ากันโดยไม่สนใจช่างภาพเลยสุดท้ายช่างภาพก็พูดว่ามันเหมือนกับการถ่ายภาพแต่งงานมากกว่าภาพครอบครัวพอได้ยินแบบนั้นเธอก็หันกลับไปสนใจกล้องด้วยความเขินอายเย็นวันนั้นพวกเขาก็กลับไปพักผ่อนโดยที่เรียวตะก็ได้มองบัตรประจำตัวนักเรียนที่มีนามสกุลของริกะอยู่ข้างในนั้นพร้อมกับคิดว่าในที่สุดเธอก็ได้เป็นแม่ที่ดีที่สุดว่าแล้วนางหันกลับไปมองลอดวางขาของริกาที่หลับอยู่ท่านก็ยังบอกอีกว่าเขาถึงบ้านแล้วแต่พอเขามองย้อนกลับไปเขาก็รู้ว่าตัวเองก็มาไกลเหมือนกันซึ่งสถานการณ์ก่อนหน้านี้คาซาชิไม่ยอมฟังคำแนะนำของทนายเลยและก็ยังบอกว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นความผิดของตัวเองเลยทำให้ถูกศาลตัดสินจำคุก2 ปีส่วนมิกิก็หายตัวไปหลังจากที่ปะทะกับริกาซึ่งเขาก็ไม่สนใจว่าเธออยู่ที่ไหนและก็เป็นยังไงบ้างแม้แต่เดินผ่านอพาร์ตเมนต์ของเธอก็ยังไม่ทำเลยเรื่องทั้งหมดที่เขาฝันเอาไว้กำลังจะกลายเป็นความจริงซึ่งนั่นก็หมายความว่าเขาต้องบอกลาทุกคนแล้ววันต่อมาเรียวตะก็ออกไปเดินเล่นนอกบ้านระหว่างนั้นเขาก็เห็นมาโนะที่กำลังสอนลูกสาวตัวน้อยที่มีชื่อว่าโคโดะหกล้มแล้วก็ร้องไห้ออกมาเพื่อจะเรียกร้องความสงสารเขามองดูเธอดิ้นไปตามพื้นจนทำให้เสื้อคลุมของเธอนั้นหลุดทำให้ได้เห็นเสื้อเกาะอกที่มันอยู่ด้านในเขามองอยู่นานจนกระทั่งเธอลุกขึ้นมานั่งพร้อมกับถามว่าเขากำลังมองอะไรอยู่เขาก็รีบดึงสติกลับขึ้นมาแล้วก็บอกขอโทษก่อนเดินจากไปจากนั้นเธอก็มองไปหาลูกสาวเพื่อจะบอกให้ลองทำในสิ่งที่เธอได้สอนไปในช่วงเย็นวันนั้นบรรดาแม่ๆ3คนก็กำลังพูดคุยกันอย่างเมามันและก็ในตอนนั้นลูกชายคนหนึ่งในนั้นก็ชนเข้ากับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเด็กคนนั้นก็ร้องไห้ออกมาเสียงดังเธอก็เลยถามลูกเธอไปว่าทำอะไรลงไปแต่ว่าลูกชายก็บอกว่ายังไม่ทำอะไรเลยเพราะว่าเด็กคนนั้นเข้ามาชนเองในตอนนั้นแม่ของเด็กผู้หญิงก็วิ่งเข้ามากอดลูกไว้ซึ่งสองแม่ลูกคนนั้นก็คือมาโนะและก็โคโดะมาโนะก็เลยสำรวจไปตามร่างกายของโคโดะและก็เห็นว่ามีรอยขีดข่วนรวมถึงมีเลือดออกอยู่ด้วยซึ่งพอได้ยินอย่างนั้นแม่ของเด็กผู้ชายก็รีบขอโทษเธอก็เลยบอกว่าทั้งหมดเป็นความผิดของลูกชายของเธอพอพูดจบมาโนะก็ยื่นมือมาทางเธอพร้อมกับบอกว่าขอค่ารักษาและก็ค่าปิดปากสำหรับเรื่องนี้ในราคา 300,000 เยนพอได้ยินอย่างนั้นแม่ของเด็กผู้ชายก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปพร้อมกับบอกว่าได้ยินมาบ่อยๆว่าแถวนี้น่ะมีคนใช้ลูกเป็นเครื่องมือในการหาเงินอยู่ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นคนเดียวกับเธอแต่ว่าเธอกลับทำเป็นเหมือนว่าไม่เคยได้ยินเรื่องนั้นมาก่อนแถมก็ยังบอกว่าต้องระมัดระวังคนประเภทนี้ไว้เมื่อเห็นอย่างนั้นแม่ของเด็กผู้ชายเนี่ยก็เริ่มโมโห เพราะสิ่งที่มาโนะพูดนั้นหมายถึงตัวเองสุดท้ายเธอเนี่ยก็เลยตอบมาโนะไปว่าทำไมถึงเอาลูกตัวเองที่ไม่ถึง3 ขวบมาทำเรื่องแบบนี้และจะกล้าเรียกตัวเองว่าแม่ได้ยังไงนั่นก็เป็นสาเหตุที่มาโนะจ้องหน้าเธอนิ่งก่อนจะบอกว่าเพราะเธอเป็นแม่เลยต้องทำแบบนี้เพราะมันจะดีสำหรับลูกของเธอซึ่งแม่ของเด็กผู้ชายเนี่ยก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นผลดีกับลูกสาวเธอยังไงเธอเนี่ยก็เลยบอกว่าเธอน่ะไม่สนใจว่าคนอื่นจะใช้ชีวิตยังไงในขณะที่ปล่อยให้ลูกน่ะออกไปวิ่งเล่นแต่ว่าสำหรับตัวของเธอนั้นมีความมุ่งมั่นมากพอในแบบของตัวเองนั่นก็เป็นเพราะว่าเธอน่ะไม่มีทางเลือกซึ่งตอนนี้เธอเนี่ยก็มีทางเลือกให้2ทางก็คือยอมจ่ายเงินให้กับเธอหรือว่าต้องให้แจ้งตำรวจจากนั้นมาโนะก็พาโคโดะเข้าไปที่ร้านอาหารก่อนจะซื้อข้าวเย็นสำหรับวันนี้ติดมือมาด้วยเมื่อกลับมาถึงบ้านทั้งสองคนก็กินข้าวด้วยกันอย่างมีความสุขก่อนจะแยกย้ายกันเข้านอนซึ่งในตอนนั้นมาโนะเองก็บอกกับตัวเองว่าจะต้องสู้ต่อไปเพราะยังมีชีวิตอยู่เช้าวันต่อมามาโนะก็พาโคโดะไปที่บ้านหลังหนึ่งเพื่อจะฝากให้เจ้าของบ้านดูแลซึ่งเจ้าของบ้านก็ได้บ่นเธอหลายคำอยู่โดยบอกว่าบ้านของตัวเองไม่ใช่สถานที่รับเลี้ยงเด็กแต่มาโนะก็ไม่สนใจเพียงแค่บอกลาลูกแล้วก็ไปทำงานต่อซึ่งเธอทำงานกับบริษัททำความสะอาดแห่งหนึ่งที่รับจ้างทำความสะอาดตามสถานที่ต่างๆและในตอนนี้เธอเนี่ยก็ได้ไปทำความสะอาดที่บ้านหลังหนึ่งของผู้สูงอายุคนหนึ่งในระหว่างที่เธอกำลังทำงานอยู่นั้นเจ้าของบ้านก็เผลอหลับไปทำให้เธอแอบขโมยของเล็กๆน้อยๆมาแต่เรื่องนี้ก็ทำให้เธอถูกนายจ้างจับได้และก็ต่อว่าเธอเรื่องนี้จนถึงขั้นทำร้ายร่างกายนั่นก็เป็นเพราะว่าสิ่งที่เธอทำนั้นอาจทำให้บริษัทนั้นเสียหายได้และก็ต้องการจะไล่เธอออกแต่ว่าเธอก็ไม่ได้มีท่าทีสำนึกอะไรเลยทั้งยังบอกอีกว่าถ้าเขาแจ้งความเธอก็จะแฉเขาและเรื่องนั้นก็คือการทำงานของบริษัทแห่งนี้และนั่นก็ทำให้เขาตบเธออีกครั้งสุดท้ายเธอก็ทำได้เพียงแค่นั่งพิงกำแพงพร้อมกับหางานใหม่ไปด้วยและในตอนนั้นเธอเนี่ยก็ได้ยินเสียงพูดคุยของหญิงชายคู่หนึ่งที่กำลังพูดคุยถึงเรื่องแม่ที่ใช้ลูกสาวเป็นเครื่องมือในการหาเงินโดยบอกว่าคนที่เป็นแม่น่ะจะให้ลูกไปเดินชนคนอื่นจนได้รับบาดเจ็บก่อนจะเรียกค่าเสียหายเป็นเงินจำนวนมากมาโนะก็รู้ดีว่ามันคือเรื่องของเธอก็เลยยื่นหน้าไปดูว่าทั้งสองคนเป็นใครกันแน่ซึ่งพอเห็นหน้าของผู้ชายเธอก็รู้สึกคุ้นหน้าเพราะเขาก็คือคนที่เธอเจอเมื่อวานส่วนผู้หญิงก็เป็นคนที่คุ้นหน้าด้วยเช่นกันเพราะเห็นออกข่าวทางทีวีซึ่งทั้งสองคนนั้นก็คือเรียวตะและก็ริกะนั่นเองและเรื่องราวของเล่มที่9ทั้งหมดก็จบลงโปรดติดตามเล่มต่อไปครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนวันนี้ผมจะมาแจ้งข่าวดีกับเพื่อนๆทุกๆคนได้ฟังกันนะครับว่าตอนนี้ช่องอ้วนน้อยซอย2ของเรานะครับได้เปิดบ้านรับสมาชิกแล้วนะครับแบบ35 บาทต่อเดือนซึ่งเพื่อนๆจะได้กลายเป็นอสูรจันทราข้างแรมที่ต้องคอยเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความโหดความสยองเพื่อจะกลายเป็นอสูรจันทราข้างขึ้นในอนาคตอีกทั้งก็ยังมีโมจิของตัวละครแสบๆเนี่ยไว้ใช้งานด้วยหากใครที่อยากสัมผัสรสชาติของความโหดแบบจัดเต็มไม่มีการตัดเซ็นเซอร์ไม่มีการเบลออะไรทั้งนั้นรีบๆเข้ามาสมัครเพื่อจะเป็นครอบครัวกับพวกเรานะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมจะได้มีค่ากาแฟที่จะได้มีแรงโดฟและก็ทำผลงานให้กับเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันยังไงก็ขอบคุณที่ support กันมาตลอดด้วยนะครับ ถ้าหากใครที่อยากชมสปอยมังงะ ตอนนี้อ้วนน้อยซอย2กลับมาแล้วนะครับ เป็นช่องที่จะรวบรวมมังงะสนุกๆ โหดสยองขวัญ ดิบ เถื่อน และไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อน เพราะการ return กลับมาในครั้งนี้ มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิม และไม่ใช่มังงะภาพขาวดำ มันคือมังงะภาพสี ที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่ เพื่อจะให้เพื่อนๆและก็น้องๆนั้นได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้น ถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง